ก็นะคะมาต่อกันอีกสักหนึ่งชุดนะคะ ก็เป็นเสื้อนะคะที่เราตัดเย็บเองนะคะ เราก็เอามาจากช่วงกระโปรงนะคะ ที่เป็นกระโปรงยาวๆนะคะ แล้วเราก็ใส่เบื่อแล้วเราก็อยากจะเปลี่ยนแบบนะคะ เราก็ตัดช่วงกระโปรงออกมาเลยนะคะ แล้วเราก็เนี่ยมาทำใหม่นะคะ นี่ตัวนี้ใส่ยางยืดเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ตัดช่วง ตัดผ้าผืนหนึ่งนะคะ มาทำเป็นระบายนะคะ แล้วตรงนี้นะคะเราก็เย็บธรรมดานะคะ เก็บเข้าธรรมดา ตัวนี้มันเป็นเอวลอยได้ด้วยนะคะ ก็เวลาช่วงเช้านะคะ เราก็ยังไม่ได้กินอะไรนะคะ มันก็จะแห้งนะคะ พอช่วงที่เรากินเยอะๆนะคะ มันท้องมันป่องนะคะ เราก็หันอีกด้านหนึ่งมานะคะ มันจะมีสองด้านนะคะ นี่ พอเรากินเยอะๆนะคะ เราไม่อยากโชว์ท้องนะคะ เราก็เอาด้านนี้มานะคะ มีโบด้วยนะคะ ด้านนี้มีโบ ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้ายาวหน่อยนะคะ ต่อออกมานะคะ โอเค วันนี้นะคะเราโชว์ 3 ชุดพอนะคะ บ๊ายบาย See you again ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ